สวัสดีค่ะ จูดี้ศรีโคราชค่ะ เดี๋ยววันนี้จูดี้จะเอารถไปส่งพ่อกับแม่นะคะ จูดี้ไปต่อพ่วงมาให้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เราจะเดินทางไปอำเภอพิมายนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้จูดี้อยู่ในเมืองนะคะกำลังจะขึ้นสะพานสูงทางหัวทะเลค่ะ เราจะนั่งรถไปส่งกันค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ระยะทางก็ 65 กิโลเมตรค่ะ เราสองคนยังขับรถพ่วงไม่เป็นนะคะ เราก็จะค่อยๆไปช้าๆนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวกระเป๋าไปฝากคุณยาย
ค่ะตอนนี้เราก็จะเริ่มออกถนนใหญ่กันแล้วนะคะ รถก็จะเยอะเยอะมาก แล้วก็ขับเร็วมากค่ะ ซึ่งขับยังไม่แข็งเท่าไหร่เนาะ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกันเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะไปตามทางของเราค่ะ
เดี๋ยวจูดี้จะเอารถไปส่งคุณยายนะคะ ที่พิมายค่ะ จากในเมืองโคราชไปส่งที่พิมายนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ช้าแล้วอะ ใกล้ถึงบ้านคุณยายแล้ว แล้วก็เดี๋ยว Joody จะยูเทิร์นนะคะ
ไหนแล้ว
ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เสีย
นี่บ้านคุณยาย บ้านคุณยายจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยว Joody จะยูเทิร์น
เฮ้ยห้ามเอาขาลงเลย
โอเคเราจะยูเทิร์นกลับ <laughs> แจ๋ว
เฮ้ยใช่จู้หรือเปล่าวะ
แจ๋วแจ๋ว
ดับไหนแล้ว
เอ
เตียงแล้ว
แจ๋วเลย
ยกล้ออยู่
มาบ้านเลย
ซื้อแต่หน่อยครับ
ไม่มีคนอยู่ <laughs> ไปยูเทิร์นตรงนั้นก็ได้
เมื่อไหร่
ได้ไหมล่ะติดลมไหม แม่ <laughs> ตัดว่ารีบวิ่งมา นึกว่าคนมาซื้อจริง <laughs> ป้า ป้าดีค่ะ เอารถมาส่ง
ครับเอารถมาส่ง
ป้ามานั่ง <laughs> ซื้อแตงหน่อยครับ ป้านั่งมานั่งค่ะ เย้ <laughs> มาถึงแล้วเอาป้ามานั่งขึ้นตั้งเทิงเดี๋ยวพาไปส่ง
เอาขึ้นมาขึ้นเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาเปลี่ยนไอ้
นี่ <laughs> ขึ้น
ทะเบียนมาไว้ข้างหลัง ได้เลยลุย
ลุย <laughs> เสียงอย่างล่ะดีๆนะลูกเพ่โซเฟอร์เสียงรถอะไร
รถไอ้ล้อไอ้
ยกล้อ
เอาที่หน้าไปไหนอ่ะ
ถึงแล้วพ่อสวัสดีค่ะ ลูกเป้ เรียบร้อยแล้วคุณตา นี่คือของฝากคุณตาทวด กับคุณยายเพน พร้อมกับรถคันนี
เอาลง้ไปถอดทะเบียนออกก่อน
เก็บตังค์ด้วยค่ะเก็บตังค์เก็บตังค์
เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ไอ้สว่านพ่อยังอยู่ไหนเนี่ยจะไป
ของฝากเป็นกระเป๋านะคะวันนี้ <laughs> กระเป๋าคุณยายกับคุณตาทวด
มักมาหรอพ่อ
พ่อตอบโจทย์แล้วเนี่ย ตอบโจทย์และ Joody มอบให้
นะเอามาเถอะ
พ่อเจ้าก็ขี่ได้เด้นี่
เออพ่อขี่ได้
สตาร์ทมือพอ
จับมือ
ให้ตาลองทำดูค่ะ
เออเดี๋ยว ทำมันเนี่ย
พี่อย่าเห่าอย่าเห่ามันโอ้ยมันเสียงดัง เสียงดัง
เออ
โอ้ยเสียงดังเด้อเหรอ
โอ้ ดีได้เจ้า12,000 12,000ก็ตี
12,000
มันต้องราคาเป็นหมื่นเลย มันมีหลังคาเนี่ย
นี่ของฝาก <laughs> กระเป๋า มักบ่พอ
มักนั่นแหละ
มีหลายหูเลยมีหลายปอง
พอ มักหลายหูเนี่ย
นี่มีหลายปอง
คือทางในก็มี
นี่คือของฝากจาก Joody นะคะ
บอึดบนใส่ของแล้วกัน
นี่แหละเวลาไปโคราชจะถือใส่นี่เอาโทรศัพท์ใส่
ใส่โทรศัพท์ใส่วิทยุ
บ่ต้องใส่หนักดอกใส่วิทยุหน่อย บ่น่าเกลียดเด้นี่
น่าเกลียดแล้ว
อีแม่ก็ถือใบนี้
มันไปโรงพยาบาลพายไปโรงพยาบาลก็ได้ใส่อย่าง
คุณยายก็ถือใบนี้
ใส่เอกสาร
เวลาคุณยายไปธุระ เข้าในเมืองแบบเนี้ย
มากางเกงคือการเสื้อผ้ากันมักมันมีกระเป๋าหลายๆมัก
เปิดได้ทั้งด้านหลังและด้านหน้าเลย
นั่นแหละ
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยเปิดได้ทั้งด้านหลังด้านหน้าใส่ของเรา
อันนี้คือกันนี่ <laughs> อันนี้ด้านหน้าด้านหลังได้คือกัน
อันนี้กระเป๋า
อ๋อแล้วกระเป๋าจะหมายถึงรถแต่พอเปิดได้ด้านหลังด้านหน้าเลย
อันนี้คุยเรื่องรถ นี่คือนำส่งเรียบร้อยแล้ว ส่งมอบคุณตาทวด
พ่อไปใส่ล่ะ
ไปแล้วกันเหรอวะ
อ๋อ
มันพี่เปียกเงียนเงียนแบบนี้ใช่ไหมรถจะเงียนเงียนแบบนี้เหรอ
ใช่มันจะอย่างนี้แหละเขาบอกแล้ว
พอถึงเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็จะยุบลง
ใช่มันก็ได้หมดแหละไม่อย่างนั้นหรอก
มันเหมือนกับรับลมด้วยนี่
ยังเย็นเลยวะ ลองนั่งมาเย็นสบายดี นี่แหละดูแลให้ Joody หน่อยนะอย่าให้โทรม
นี่คือยังไม่เก่ามาใส่ให้ละ
ใช่ไม้นี่มันไม่ผุพอ ถ้าเป็นไม้แต่นี่เขาใส่จะไม้ไอ้นั่น ไม้อัดมันจะผุ
ไม้นี่มันเกี่ยวกับไฟฟ้าใช่ไหม
นั่นแหละเขาก็นั่นแหละนะ
มันธรรมดาฝืนเลยเนาะเนี่ย
ใช่ไหม
ฝืน
เจ้ารู้อยู่เนาะ
เพราะว่ามันเป็น รอบของนี่มันต้องได้ฝืนว่า
เพราะว่ามันเป็นสามล้อ ก็สตาร์ทเฉยๆแล้วเขาเกียร์เลย อย่าเอาขาลงไม่เอาขาลง
พี่เบาๆหรอ
ไม่เอาขาลงใช้เบรกอย่างเดียว เบรกอย่างเดียว เบรกมือเบรกตีน
เดี๋ยวลองให้ตาขับ เอา
อ่ะ เจ้าครับครับ
แค่ตะบิดซื้อๆพอ
คุณไม่นั่งไหม
ว้ายผู้ใดจะกล้านั่งน้ำเล้าแล้ว
เป็นอย่างดอก
ดีๆแล้วพ่อเจ้า พี่เบียร์นั่งตรงนี้ไหมล่ะ
ว่าพี่รอดูอยู่พี่รอดูอยู่ห่างๆก็พอ
จะได้กระโดดทันไง <laughs> บิดซื้อๆพ่อ
เกียร์หนึ่งพอเกียร์หนึ่งยัง
ใส่หมวกกันน็อกกัน
นั่งรถเขาจอด
นี่นะโอ้ยเจ้าคือมักคือเท่เนี่ยเกียร์หนึ่ง นี่ละเกียร์หนึ่ง เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
อ่ะสตาร์ทไป
แล้วก็ถ้าจอดปุ๊บล็อกอีกทีนึงมันเป็นเกียร์ว่างให้เลยไม่ต้องถอน
ไม่ต้องเอาตีนลงนะ
โอเคไป
ไป
มีได้เรื่องนะพอ
ไม่ต้องเอาตีนลงเลย อ้าวคุณตาจะไปไหนนั่นน่ะใครบอกให้เลี้ยวโค้ง
โอ้ยเรียกว่าเป็น
เบรกเต้
มันฝืน
มันหยะขับยากดิพ่อ
มันฝืน
เจ้าก็วนไปทั้งผุ่นก่อน ถอยหลังไม่ได้เลยนะรถคันนี้
ต้องมีเกียร์ถอยหลัง มันเรียกว่าทางนั้นฝืน
คุณตา
มันฝืนนิดนึงครับ
เออ
พ่อโอ้พ่อเบรก
<laughs>
จะไปบิดมือไปมืออะไรไปไข่น่ะจะอยู่ทั้งรถทู
อย่างเป็นสั้น
ยกล้อเลย
แล้วก็ยกล้อ
ตากรอบไม่ได้แล้วอันตราย
ไม่อยาก
เจ็บปะล่ะวังนึงเนี่ย
จะไม่หลับพอ
อ๋อนี่มัน
อุ้ยเสียงสิมาขาพ่อก็ทางอ้อมแล้วมาสู้เนี่ย
มันเป็นอย่างดอกเจ้า
หวาดเสียวอ่ะ
นั่นเฉยมัน
พอลองเบิ้ง
แล้วเวลาเจ้าถอยไงมันก็เลยนิดเฉย
โอ้ย ยกล้อเลยบางนึงนี่แม
นิดเดี
โอ้
่
ยวมันเป็นอย่างดอก
ยกล้อ โอ้ยกล้ออย่างดีเลย
ยกล้อแล้วค่อยย่านบางนึงนี่
พอเป็นอย่างกวดว่าได้ช่วยเป็นอย่างเนี่ย
ค่อย
เอาเป็น
ประมาณนั้น
ใส่หมวกกันน็อกกันล่ะใส่หมวกกันน็อก
อย่างดอกเป็นอย่างดอกเอาเป็นอย่างดอก เจ้าคือเมื่อกี้ไหมมา
safety ให้ตาทวด
โอ้ย เจ็บปะล่ะ
บ่มีบ่เจ็บบ่หยังมันบ่ได้ถือหยังเลย
เดี๋ยวคอยขี่ให้เจ้าเบิ้งก่อน
อืม
รอเจ้า
จุดว่าไม่ต้องให้ตาทวดจับดอก
ไม่ต้องรีบช้าๆ
ค่อยๆบิดไป
แล้วก็ไปแล้วก็มาฝืนดอก
คันนี้มันตรงได้อย่างเดียว
แล้วก็ไป ขืนหน่อยนึง
อืม
ไปต้องขืนหน่อยนึง
แต่ของมันถืออยู่แหละรถเนี่ยนี่
เราต้องขืนแต่มันขืนแรงไงพอเพราะว่ามัน มาแม่น
มันถือกับตัวนี้มันหนักกับตัวนี้
มันขืนอยู่แหละขืนแรงอยู่
โอ้มันแม่นบ่เนาะขอขี่ไปหน้าได้เนาะอย่างนั้น
เอาไปอย่างดอกไปอย่างดอก
อีพออย่าไปตกคันนั้นไง
นี่เจ้าถอยไงแล้วเจ้าจะรีบไอ้มันนั่นไง
ก็เลยบิดเลยเดี๋ยวนี้
มันก็เลยบีด
เกียร์ไหนละบางนึงนี่
ตามสัญชาตญาณว่าเป็นอย่างดอก
สกูเกียร์ไหนนี่
ครับ มันเป็นหยังมันจะได้กระโดดหันมันเป็นยังไงบ่นี่บ่เข้าใจเลย
เอาก็มัน
กระเจ้าบิด
มาเร่งไงมันเร่งมันก็กระโดดกระโดดให้จูบนั่งท้าย
โอ้มัน มันนี่ลอยเนี่ย
มันก็กระโดด
อย่างนั้นก็ได้เนี่ย
ธรรมดามันเป็นอย่างดอกอยู่ก็ขี่ไปเรื่อยๆก็ขี่วนไป
เจ้าของก็จะว่าลงได้จังไดมันลงไปบ่ฮู้เรื่องแล้วหั่น
ใช่จอดไปขี่ไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างเดียว
โอ้ยเป็นนายานเลยเสียวเลยจูดี้ยาน
ไปขี่มารู้จักเขาล่าถึงนี่
อืม ว่าเจ้าของลงได้จังไดบ่ฮู้เรื่องแล้วหั่นลงแนวไหนหั่น
ขี่ พระเจ้าพอดีเจ้าเขาอยู่เกียร์หนึ่งไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเกียร์สามไม่น่าจะเร็วประมาณ
มันจะไม่เร็วขนาดนี้ไง
เข้าปุ๊บให้เข้าเกียร์สามเลย
ไปถามมันเกิด
ทีนี้เกียร์หนึ่งมันก็เลยขึ้นแรง
นั่นไง
แต่ถ้าเกิดเจ้าที่เจ้าปล่อยมือแล้วก็ได้แล้วก็ใช้ตีนเบรกเอา มันก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วแหละแล้วก็ใช้ตีนเบรกเอาตีนเบรกอย่างเดียวเลยเพราะมือเจ้าไปแตะอะไรมันก็ตีนเบรกมันก็อยู่เพราะรถมันไม่ล่มอยู่แล้วเพราะมันมีตัวนี้พ่วงอยู่
อืม
ว่าทำไมมอไซค์ธรรมดามันล่มแล้วว่ากัน
ใช
ตีลัง่กาเลยเหรอ <laughs> บินทองลังอ่ะ
โอ้เป็นอย่างเราขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อย
มอหัวเท้ากับคอแตกแล้ว
เป็นอย่างดอก
นี่แม่ไปใส่แล้วนี่พ่อ
เอาแตง
ไปเอาแสง
อ๋อ
ไปสวนมาล่ะไปนามาล่ะไปนามาล่ะ เดี๋ยวไปดูปะ
ต้องปิดของก่อนไหมล่ะ
ไป ต้องเก็บไอ้หยังปะ
มาตั้งเจ็บของ
เก็บปะ ต้องปิดประตูบ้านปะ ต้องล็อกต้องอะไรไหม
ปิดของก่อนก็ได้พ่อถ้าไปโดน
ล็อกไว้ก็ดี
ล็อกก่อนก็ได้อ่ะพอ
เดี๋ยวไอ้ ร้านแสงเปิดไว้สั้นว่า ไปแป๊บเดียว
ปิดไว้ก่อนพ่อ
เดี๋ยวพาเจ้าไปเมืองเที่ยวเรียน
พ่อแตงปิดไว้ก่อนซะ
เอากระเป๋า
กระเป๋ามาพ่อกระเป๋าเก็บให้พ่อเอากระเป๋าเก็บ
ของฝากเป็นกระเป๋านะคะตาทวดชอบ
จู้มันก็มัก
เฮ้ยพาอีพอเที่ยว
จู้มันมักตั้งแต่วิ่งออกมาจากบ้านแล้ว
รถคันไหนมันก็ไม่น้องมอไซค์อะไร
ได้รถทำไมอยู่ ไม่หา6 ปีอยู่นะ
ผมว่าอยู่นี่มันเป็นยังไงมาแล้ว ของ
มาพ่อพา
สาม เอาแค่สาม
เกียร์สาม
เอามือดันไว้เฉยๆเนี่ย
เข้าเกียร์สามพอ
มือซ้ายกับดันไว้เฉยๆว่าคุณตากอกจะมาไล่มาสวนได้ไหม
ได้
ไม่ใช่ถอยเอาเจ้ามาด้วยเผื่
อยู่ รู้จัก
ไม่ดีๆตาเขาว่า
อมันติด เผื่อมันติดหลุมก็จะได้ช่วยกันไถไง
เรากำลังจะไปนากันนะคะนี่
ใช่ไหมล่ะไถได้อยู่แล้ว
ทางที่ป่า
เป็นอย่างดอกมันบริเวณมันไม่เละมันไปได้อยู่แล้วเนี่ย
โอ้โอ้หลุมยังใหญ่เลยรู
ไหน
โอ้พี่เปียกเดี๋ยว
จะเอาขาลงหรือ
เอาขาลงเนี่ย
เผื่อ
ห้ามเอาขาลง
โอ้ย เอามาไม่ได้เลย
นั่นแล้ว
ได้อยู่พอ
ต้องให้มันขี่ทำงานก็ค่อยเอามา
นั่นแล้วอันตราย
ให้มันขี่เหล่นขี่นั้นก็ทำงาน
ขี่ลองในสวนก่อน
เอาขี่แข็งแล้วจะไปเอามา
แข็งแล้วเอามา
ถึงนี่อันตรายเลยมันคนบอกมัน
คอยก็ย่านแต่อีแม่นั่นแหละจะเอามา ที่แม่เซียนอยู่แล้ว
ระวังไม้ดีดตานะคุณตาทวด
ไม่แก่มัน
โอ้ดีดตาตับ
มันนี่จะต้องนั่นแหละที่ว่ามันโดนรถไถมันเหยียบนะ ที่อื่นมันแบบว่าลงลึกมันก็ไม่เป็นอย่างหรอก
เรากำลังจะไปนากันนะคะ ทดสอบใช้คันนี้ไปนาค่ะ เขาโอ้เขาว่าแม่น หญ้ากบ โอ้ <laughs>
คือบอกขึ้นรถที่ขับมากะพอได้มาเนี่ย รถมันกินน้ำมันหลายกว่ากัน
ไม่
มันคันน้อยเอ้ย
ขึ้นมันก็ยกลงนี่เดียว
คันใหญ่
ผู้ใดยกลงอีกไปล่ะ มันจะยกขึ้นยิกยกลงยิกไปว่าขี่มาดีกว่า
โอ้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  โอ้ ทุลักทุเลแถวนี้หลุม ใครมาทำหลุม
ค่อยๆไปนะครับ
เนี่ยไปเป็นอย่างเดิม ดู เดี๋ยวอีบ้ากำมืออย่างเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ย
โอ้เรื่องย่านทำมือเนี่ยดอกมันก็
ลุย
เขาก็หู้อยู่ว่า
ธรรมดาแหละเนาะก็เป็นเรื่อง
เขาก็หู้อยู่ว่าวันไหนมันหลุมมัน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเหวี่ยง
ตอนไหนมันหลุมมาหลุมเขาก็หู้อยู่ระวังอยู่แล้ว
ใช่มันเหวี่ยงหลุมมันเหวี่ยง
ทางแบบทางแย่มากเลยวันเนี้ย
เฮ้ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่
เหรอ
นี่ดีว่ามันไม่นี่ดีนะมันไม่เละแล้วน่ะ
โอ้หลุม
ใช่ไหมพอถ้ามันเปียกน้ำเละก็เอ้ย
เขาได้ทางกับตัว
ฮะ
เขาได้น้ำเขาเสร็จตักให้ว่านี่แล้วก็ใส่ทางอีกต่างหากว่านี่
เอาเหรอ
เขา
โอ้ยสาธุเขา
ได้
ไหน
เฮ็ดให้เจ้าค่ะ
ผลงานตกมาแล้ว
เขาทำมือไหน
ยักษ์ให้เมื่อไหร่ว่าเดี๋ยวผลงานตกมาแล้ว
โอ้
ที่มันดีใจแล้วมันเป็นคนขอ
เอาเลย
คนอื่นต่อต้านมันเสียไปล้มคนอื่นมันบ่ได้แล้วมันเป็นมันคนขอนี่คนขอ
อืม
เป็นคนเจ้า ขอเลย
ถึงแม่ก็เก่งนะ
เก่ง
เก่งด้านแบบนี้
โอ้ยพ่อเขาตายหมดแล้ว ไม่ได้มาเบิ่งเขาเลย
มัน แรงเลย
โอ้ยตายเลยข้าว
เพื่อนี่
Joody ตายหมดด้วย
มีแต่ยาก
เออเหลืองเออเหลือเลย เราจะทำยังไงดีล่ะที่นี่
มันสูบน้ำไปมันจะที่เรามาสูบน้ำไปมัน
ตายหมดเลยพ่อ โอ้ น่ะข้าว Joody ตายหมดเลยนะคะนี่
ตอนนี้มันมาตายหมดดอกมันจะมันคืนทำอย่างนี้ผลมา
แห้งมากเลยเนี่ย
อย่างไร
โอ้
โอ้คือมันมีแก้ว
มาไม่ได้มาเบิ้ง พากันไปเฮ็ดอหย่างดู ต้องปรับแผนใหม่มาดูแลนาตรงนั้น
น้ำไม่มี
เออมันไม่มีน้ำน่ะ
น้ำไม่มี
ตายหมดเลยเสียใจ
ต้นไม้พี่
เสียใจ
มาดูทาง
เออ
ที่เอามาปลูกไว้
เสียใจอ่ะ
โอ้ ตาย
โรคกล้วยออกเครือแล้ว
กล้วยออกแล้วแต่ว่า
แย่แย่เลย
ต้องทำเราต้องมาพัฒนาใหม่แล้ว
แล้วฝนตกก็หลับพอ
อ๋อฝนตกเป็นคม
ตกที่อื่นแต่ไม่ตกที่นี่
ตาย
มันไม่ใช่ร่องมรสุมไง
เขามันก็เขียวแล้ว ไว้มาตก
โอ้ยเบิ้งไอ้เบิ้งต้นไม้ โอ้สบายผ่าน ค่อยขี่มาได้เยอะแต่ต้องแข็งหน่อย
โอ้ยสงสารนะ ตายหมดเลยหญ้าก็คลุม
กล้วยไม้กล้วย
มาพาลง กล้วยก็ออกเครือเฮ้ยกล้วยออกเครือแล้วเดี๋ยวพี่เปีย
เอ้าวันนั้นท้าเข้ามากับตกเจอกัน
นั่นแหละ
ขี่สบายเลยแหละจะเป็นแบบนี้ ตัดบอกฟ้าเขาตัดจริงเหรอวะเออเขาตัดจริงเลยปลาน้ำมันจริงเลย มันตัดเป็นเยี่ยเลย ไม่ให้ตัดนี่เหรอป้าวะ
ตัดไปขาย
ขายเหรอวะ
เออถึงเวลาที่เขาต้องขาย ลำต้นได้ที่ ต้นสน โอ้เบาได้เบาเบาได้เบา ที่นี่หวีเลยนั่นหวี โอ้โล่งเลยเนาะที่นี่นะพอ
โอ้ตาย
โล่งเลยอ่ะ
ปวด
เดี๋ยวมันก็คงงอกอะมั้ง
มาอีก
เดี๋ยวก็งอก มีรถมาเปล่า เข้าบ้านแล้วนะคะทีนี้
ขึ้นมาเขาสองชั่วโมงมาจากด้านหน้า
สองค่ะ2 ชั่วโมง
ปล่อยก็ค่อยๆจอดมา
เงื่อนไว้ต่างหาก
ใช่
มาได้ที่นี่ก็ดีแล้ว
ถึงบ้านแล้วค่ะ